สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Hardcore ข่าว รายการข่าวที่คอข่าวไม่ควรพลาดกับดิฉันปริยาเนตรวิเชียรค่ะ มาจนถึงวันนี้นะคะ เชื้อไวรัสมรณะอีโบลายังคงแพร่ระบาดอยู่ในแอฟริกาตะวันตก ร้ายแรงถึงขั้นที่ทางการไลบีเรียได้มีการประกาศเคอร์ฟิวห้ามประชาชนออกนอกบ้านค่ะ เป็นเพราะว่าประชาชนนั้นไม่เชื่อฟัง และไม่ปฏิบัติตามคำเตือนของทางการนะคะ ล่าสุดมีกระแสข่าวออกมาด้วยค่ะว่ามีชายชาวต่างชาติที่ต้องสงสัยติดเชื้อไวรัสอีโบลาเดินทางผ่านเข้ามายังสนามบินสุ โบลาค่ะ โดยองค์การอนามัย โลกได้แถลงเรียก
Since March, there have been at least 600 cases and nearly 400 deaths, according to the World Health Organization.
ร้องให้ประเทศที่มีการแพร่ ระบาดของเชื้ออีโบลา เพิ่มมาตรการใน การตรวจคัดกรอง โดยจุดที่สำคัญก็คือสนาม บินนานาชาติ
Officials from Doctors Without Borders say the epidemic is out of control.
ท่าเรือ และจุดผ่าน แดนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อ โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการไข้และอาการ ปวดที่คล้ายกับผู้ติดเชื้ออีโบ
Hundreds of health workers have flown in to help fight the deadly disease, but local doctors say there is a lack of
ลา ทางการ สาธารณสุขไนจีเรีย เองนะ คะก็ แถลงว่ายอดผู้เสียชีวิตจากอีโบลาได้เพิ่มเป็น 5 รายแล้ว รายล่าสุดเป็นแพทย์ผู้ให้การรักษาชายที่เดินทางจากไลบีเรียมาไนจีเรียขณะติดเชื้อ โดยผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่นั้นต่างเชื่อมโยงกับชายดังกล่าว
In Liberia, doctors are warning of a cross-border crisis, fearing travelers could carry the virus into neighboring countries.
ทั้งนี้เชื้ออีโบลาสามารถติดต่อกันได้ โดยการสัมผัสโดยตรงกับสารคัดหลั่งของผู้ป่วย กลุ่มที่มีความเสี่ยงมากที่สุดก็จะเป็นแพทย์และพยาบาล
Respective by the population.
รวมถึงผู้ที่ต้อง สัมผัสกับศพค่ะ
We are going, in fact, to fuel.
ส่วนที่ไลบีเรียนะคะได้ประกาศเคอร์ฟิวช่วงเวลา
It stopped the outbreak.
21 นาฬิกา
They're meeting with officials from 11 different countries next week in Ghana
ถึง 6 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นเพื่อไม่ให้มีการเข้าออกใน บริเวณเวสต์พอยต์ซึ่งเป็นชุมชนแออัด
to try and figure out how to contain this killer virus.
ในกรุง มอนโรเวีย ภายหลังเกิดเหตุกลุ่มม็อบเข้าไปโจมตีศูนย์กักโรคผู้ป่วยอีโบลาในเมืองมอนโรเวีย ซึ่งเป็นเมืองหลวงเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่งผลให้มีผู้ถูกกักกันหนีออกจากโรงพยาบาลถึง 17 ราย และถูกญาตินำตัวกลับบ้าน 10 รายล่าสุดค่ะองค์การอนามัยโลกนะคะยืนยันตัวเลขผู้เสียชีวิตที่ 1,350 คน มีผู้ป่วยประมาณ 2,240 คน โดยส่วนใหญ่เป็นผู้ติดเชื้อหรือผู้ต้องสงสัยก็จะอยู่ในแอฟริกาตะวันตก ซึ่งก็จะทำให้ตัวเลขผู้เสียชีวิตจากการระบาดของอีโบลาในครั้งนี้ มีจำนวนมากที่สุดอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนนะคะสำหรับประเทศไทยของเราเองตอนนี้นะคะคุณผู้ชมก็มีการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของไวรัสอีโบลาอย่างใกล้ชิด รวมถึงต้องตรวจสอบด้วยนะคะสำหรับกรณีที่ชายชาวต่างชาติ ซึ่งต้องสงสัยว่าติดเชื้อไวรัสอีโบลาได้เดินทางผ่านเข้ามายังสนามบินสุวรรณภูมิของไทย เพื่อที่จะเดินทางต่อไปยังเมียนมาเรื่องนี้เองข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาตรวจสอบกันนะคะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ทำไม
ทำไมต้องทนอยู่กับความปวด แคปซิก้าทาที่ปวดไม่ต้องนวด